รางวัลใหญ่ออกไปอีกออกไปเรื่อยๆครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับเอฟ
นะครับแนมหานะครับรางวัลใหญ่นะครับอยู่น้ำอ่ะอยู่น้ำท่านนะครับจะได้มือของท่านนะครับอ่ะมีความสุขไปด้วยกันครับรางวัลใหญ่เห็นไหมครับเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าสีดำครับพี่น้องเครื่องซักผ้าเครื่องทำกับข้าวโอ้โห
ซีผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์ ช่องเสี่ยบี้ครับ มื่อนี้ฮะสิมาแกะเซียมซี่ครับ เอานี่ก่อนสามอันก่อน
นะครับเอาไปห่อครับให้พ่อบ้านนะครับอ่ะผู้ใดได้เครื่องซักผ้าไปตะกร้านะครับตะกร้าโชคหมานพี่น้องอ่ะไม่ว่าจะเป็นกางเกงกางเกงนำโชคเครื่องซักผ้าโอ้โห้
มารอลุ้นครับ เฮ้ย เอ่ออันนี้แสดงว่าบ่ได้เป็นปะ บ่ได้ โอ
พี่น้องทยอยออกไปตะกร้าเบอร์สองมาสั่นป๊าดนะครั้บเอาไปใส่เงินนะครับเอาไปใส่คำนะครับพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นกางเกงนำโชคบ่ว่าสิเป็นผ้าเช็ดโต
เฮ้ย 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 โอ ยไฟแช็ก เอ อ เฮ้ย
บ่ว่าสิเป็นของรางวัลมากมายตรงนี้เราดูยี่สิบบาทครับให้พี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ตะกร้า
มีความสุขด้วยกันครับวัดเมืองเดชของเราเด้อนะครับอ้าวมาต่อยอดกองบุญพี่น้องร่วมกันทำบุญนะครับการทำบุญบ่ต้องหวังหยังตอบแทนครับพี่น้องนะครับ
โอ้ย รวมกันรวมกัน เฮ้ย เฮ้ย
หวังความสุขกับขึ้นเมื่อนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ลุ้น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 
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ออกแล้ว
ชูชูรถหนึ่งห่อ
โอ้โห นะครับได้รถครับเป็นว่าได้รถโอ้โหได้รถโอ้โห
โอ้ ย
รถรถ
เฮ้ย
รถดีโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้รถดีครับพี่น้องนะครับบอเป็นรถจักรยานนะครับโอ้โห
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ลุ้นครับลุ้นลุ้นนี่ครับได้แอร์แอร์แอร์มือถือ
เฮ้ย เฮ้ ย
ได้แอร์มือถือพี่น้องได้พี่นี่พี่เอาไปพัดน้ำท่านะครับได้เครื่องทำกับข้าวโอ้โห นะครับทีมงานยูทูบของสาวหน่อยเพิ่นนะครับมาถ่ายทอดสดออกอากาศไปทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับพี่น้องเขามารางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่นะครับตรงนี้นะครับได้ชูรสนะครับชูรสชูรสพี่น้องหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบนะครับกินเข้าไปแล้วผมมายั่งครับกินเข้าไปแล้วนะครับกินเข้าไปเทื่อเดียวแล้วนะครับมีความสุขไปด้วยกันครับวันนี้พี่น้องหลายคนนะครับมาแล้วมีความสุขครับเห็นแล้วอ่ะเดินตรงเข้ามาครับยี่สิบบาทตรงนี้ได้ชูรสหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบใหญ่นะครับตรงนี้พี่น้องหลายท่านนะครับมีความสุขด้วยกันทีมงานนะครับ
เบิ่งดู บ่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 บ่ เดี๋ยว ถ่ายปกก่อน ถ่ายปกก่อน ถ่ายถ่ายปก
YouTube แฟนคลับสาวหน่อยนะครับอ่ะวัดเมืองเด่นเข้าจัดได้ยิ่งใหญ่กระเป๋ามือถือครับพี่น้องโอ้โห
เอาถือให้หน่อย ถือให้หน่อย
กระเป๋านำโชคครับพี่น้องกระเป๋านำโชคใส่ได้โชคดีครับพี่น้องใส่หยังก็ได้นะครับใส่ได้เบิร์ทุกแนวนะครับเอาไปใส่ความสุขกลับขึ้นไปนะครับวันนี้เรามีความสุขไปด้วยกันครับนะครับยี่สิบบาทเกินคุ้มครับพี่น้องนะครับเกินคุ้มครับกลับเข้ามาครับพี่น้องเห็นแล้วนะครับโอ้ยนะครับ
ทำนี่ทำนี่ทำนี่เออไม่ได้ฮัท ไม่ได้ฮัท ไม่ได้ไม่ได้ฮัทไม่ได้เออหนึ่งสองสามเออโอเค
ตอนนี้พี่น้องนะครับเออนะครับบ่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ของคนนะครับคนไทยทอดสดนะครับโอ้ยเป็นกระไทยเอาแต่หยังงามๆล่ะพี่น้องนะครับอ่านะครับตรงไหนงามๆเป็นกระแวะเข้าไปนะครับมีความสุขกันครับพี่น้องนะครับตรงนี้รางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่อ่ามาจกเอาตรงนี้นะอ่านะครับมันดี
เอาเอา ยายยาย
ยางเอาตรงนี้นะครับมาขัดเอาตรงนี้เด้อนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่เด้อนะครับเอายางเอาขัดเอานะครับจกเอานะรางวัลใหญ่เอาขึ้นมานะครับเอา
ยาย ยาย เมื่อกี้ไปหยอก ไอ้อันนี้มากครับพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องครับ วัดเพื่อนบอกว่าบัตรละยี่สิบบาท สาดเสื้อเพื่อนบอกโอ้ยบักคักเลย อีแม่ปูสาดให้มาปูไก่เถอะเนาะ สินั่งเบิ่งยังไงนี่ สิพากันนั่งเบิ่งยังไงนี่ โอ้ยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ อันไหน
นี่ละ
อันนี้บ่ายโมงมานี่
แม่น
โอ้เพิ่นได้ผักหยังไม่ต้องกินแท้
ผักหวานผักหวาน
ผักหวานตัวนี้โอ้ยพี่น้องครับ
อ่านั่งนั่ง นั่งตำแจ่ว
โอ้ยตำเจียวแหมโอ
กินกินกิน้
ยอยากกินแต่ผักหวานกับคุณแม่นี่แหละ
ก็นั่งลงทีละ
เดี๋ยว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 
จะฝ่าไหลหลายเว้ย
ไม่ เมื่อไรก็บ่ได้เห็นบรรยากาศคุณแม่มานั่งกินข้าวอยู่หน้าเวทีแล้วเนาะ
จะกินยังหานาทีก่อน
โอ้ยเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย
มามามา
ครับมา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 ครับ เบิ่งดู สาดเสือ เพิ่นสินั่งเบิ่งยังไหนได้ยังนี่สาดพื้นนี่แหม เพิ่นสินั่งเบิ่งยังไหนได้นี่เอา เบิ่งเบิ่งเด้อผมสิลองนั่งเบิ่งให้เบิ่งเด้อเอาสิเบิ่งยังไหนนี่เอา มันสิเห็นเห็นยังไหนนี่เอา เพิ่นสินั่งเบิ่งจังไหนนี่เอานี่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 คือมุมมุมหน้าเพิ่นเลยเด้อนี่ เออเพิ่นสินั่งเบิ่งหมอลำจังไหนนี่เอา เออคิด ผมก็คิดนำอยู่เด้ เบิ่งครับสาดเพิ่นนี่ติด วัดได้อยู่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งมันสินั่งเบิ่งหมอลำจังไดเลยจีนี่เบิ่งดู โอ้เพิ่นสิเห็นบ่ล่ะเพิ่นสิเห็นหมอลำบ่ล่ะ โอ้ยเนาะ ได้ จะเบิ่งจังไดเนาะนี่เนาะหน้าเวทีก็อยู่นี่เบิ่งดู สาดเพิ่นติด ติดขอบเวทีเลยเบิ่งพี่น้องเอา เพิ่นสิเบิ่งจังไดล่ะ เออถ้านั่งจังซี่ยังพอว่า ห่างๆเวทีได้จักหน่อย มันจะได้เห็น เออแต่นั่นที่ผมว่าเพิ่นเพิ่นสิเบิ่งจังไดนั่นดิ ครับ เปลี่ยนชุดใหม่ครับ อาบน้ำแต่งตัวรอตัวบัดนี้ก็ออกมาใหม่ตัว ย่านผู้สาวหน้าเวทีบ่มัก ผู้สาว ผู้สาว มานี่มาเข้ากล้องดู เร็ว มาเข้ากล้องแหน่ เป็นยังยังอายบัดนี้ บัดเจ้าของสิได้ไปเห็นเจ้าของตัว เออ เจ้าของก็สิได้เห็นเจ้าของตัว หันมาแม่ โอ้ยเพิ่นน่ะ โอ้ยห่อข้าวห่อน้ำมากินพร้อมสุดยอดเลยคุณแม่เด้อ แจ๋วอีหลี ครับ แต่ว่ามันที่มันแคบมันสินั่งยังไงกันนี่แหล้ว เต็มหมดแล้วครับสาดเสื่อพี่น้อง เต็มหมดแล้วสาดเสื่อ มาหามาหา เอฟ ซี ถามหานี่มานี่เร็วๆ
ทิศนะครับท่านจะเดินทาง
มานี่มานี่ มาทั้งพี่มาทั้งพี่ เอฟ ซี เพิ่นถามหามาหาครับ
ครอบครัวจันท่วง
น้องลาเพิ่นถามหาโต
ยังบ่แล้ว
อีหลี
สวัสดีครับ
เออมาหาโอ้ยผู้อ่อนน้อมถ่อมตนตัว สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีไหม ลูกรักลูกหลาเออสวัสดีครับแนะนำตัวด้วยผม
เป็นแอดมิน
มา
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
แอดมินหนุ่มครับ
เออแอดมินหนุ่มแอดมินมาหา
ครัวใหญ่
อีหลา
โอ้ยมาแล้วครับ
จำซื้อบันไดบ่ล่ะบัดนี้ นี่ล่ะแอดมินละเด้อ
ธนพรนะครับโอ้ยเป็นหนังสือรับหลังก็ได้บ่นี่จะเป็นสุดยอดเด้เนาะ นะครับสุดยอดสุดยอดทางด้านหนังสือหนังสือ
โอ้ยสาดเสือเต็มหมดละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสิพาเดี๋ยวไปแข่งรายการอย่างน้อยเดี๋ยวเนาะ
พูดละ วี ไอ พี ผู้ใดอยากเบิ่งขึ้นหอละหอละข้างพุ่นละ
เออ ไม่อินไห้อีให้คณะกรรมการกินน้ำสำราญยังบ่พอเลยนะครับยังเรื่องบริจาคนะครับ
ไปสิขึ้น โอ้ย
เป็นปัจจัยนะครับสองร้อยบาท
หมู่บ้านฝนตกมื้อนี้ฟ้าแจ้งจ้างปางพี่น้องเอ้ย
สาว
แถมบัตร
นี่นะครับ
บัตรยี่สิบบาทอีกต่างหาก
เอ่อติ๋มท้องน้อยนะครับผม
โอ ผู้สนับสนุนค้ำคูณมาแล้ว
ธนพรไอเสียเฮานี่ละนะครับผม
ค้ำคูณมาแล้วเขาก็ดังมาล่ะ
ขอให้นะครับเอ่อ
เขาก็ดังมา
ขนาดธนพรนะครับทองไอเสีย นะครับ อ่า คุณคุณแม่เพิ่นก็มาก่อนนี่ก็ก็สองร้อยเลยเด้
เสือเสือ
นะครับอันนี้คุณลูกก็มาอีกนะครับลูกสาวก็บ่ยอมแพ้คุณแม่
ใช่ ขอบคุณครับ
โอ้ยขอให้นะครับ ครอบครัวธนพรเฮานะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมือแรงเด้อ
เออ
มาก็มีผู้สนับสนุนนี่ครับโสมโอทีชีวิตโอเลย
คุณงามความดีนะครับ ที่เพิ่นมาเสริมสร้างในครั้งนี้นะครับเด้อ
พร้อมสนับสนุนด้านหน้าเวทีครับ
ให้นำทางส่องสว่างให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆนะครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยขอกระเดียดกันไล่เคาะวันเคาะเดือนเคาะปี
ให้กับพี่กับน้องครับ ให้
นะครับไปหายไปในวันนี้นะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับด้วย
ขวดเอาไปทิ้งข้างนอกเด้อ แกะฝามาก่อน
เอ่อปฏิวัติใจมีอายุวันโนสุขังพลังนะครับคิดเรสมาปรารถนาเงินไหลกองทองไหลมาตลอดปีตลอดไปเด้อนะครับสาธุครับ นะครับช่วงนี้ก็ทั้งกองบริการยังนะครับรอพี่รอน้องเข้า
ไอ้หูเลยนะ
นะครับทางด้านอันม่วนที่สุดก็คือสิเป็นทางด้านเซฟตี้เนาะรางวัลใหญ่หลั่งไหลออกนะครับผู้ใดบ่ทันได้รางวัลใหญ่ อาจจะเป็นเวลาว่ามันนอกเวลาเฮาก็มีเด้ เนาะตัวดวงคนเฮามันบ่เออเวลาบ่เท่ากันเด้ นะครับอาจจะรออีกสัก
เมื่อวานมาได้สายแสงเลยมื้อนี้ได้สายแสงแล้ว
สามสิบนาทีจังซั่นนะครับเออเวลาดวงว่าเฮาจังสิมาจังสิมีนะครับลองไปเสี่ยงเบิ่งครับ
มื้อวานติดฝนเนาะมาได้สายแสงเนาะ
ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับสำหรับเซฟตี้นะครับ
มื้อนี้สิได้สายแสงกันเนาะมื้อนี้เนาะ
เอ่อขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่เขามาแล้วนะครับเออจับจองต้องหาที่นั่งนะเนาะปูสาดปูเสื่อได้เรียบร้อยนะครับเออหมอลำเพิ่นกับว่าได้กินข้าว <laughs> แต่แม่ครัวก็อย่าลืมเด้อแม่ครัวเฮาเด้อนะครับให้หมอลำได้อิ่ม
เต็มหมดแล้วครับสาดเสื้อพี่น้อง
นะครับ เออเพิ่นก็
บ่มีหอดหมองว่าง
แสดงเต็มที่นะครับสมกับรอคอย
บัตรเป็นบ่แพงครับพี่น้องครับยี่สิบบาทหนึ่ง
มาเป็นปีๆไปเด้ นะครับ
ยังสิไงโพดไงโพดเลยมาเนี่ยนะครับรางวัลใหญ่ออกไปอีกแล้ว
พวน
บ่เป็นของ
นะครับพี่น้อง
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล้วรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่โอ้โห พี่น้อง
พูดนะ
มาเอารับยี่สิบบาทตรงนี้มีความสุขด้วยกันครับพี่น้องนะครับรางวัลใหญ่พาพี่น้องอยู่นะบ่ว่าจะเป็น
พูดนะ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทโอ้ได้ยังกินข้าวเนาะ ครับสวัสดีครับ
เป็นที่นอนล้อมโอ้
โอ้ผมมานั่งกินข้าวหน้าเวทีเลย
เฟอร์นิเจอร์ครับเป็นไม้นะครับโอ้โห นะครับเฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์ได้ได้ได้โซฟาเมื่อพี่น้องได้โซฟาไม้มงคลมันมานะครับ สิเอาเมื่อจะไหนเพิ่นมานะครับอ่ะ อ่านักใจน้ำเพลินอยู่นะครับถ้าบ่มีรถนะครับมาหาผมนะครับผมสิบอกข้างเมื่อครับพี่น้องได้ไม้มงคลนะครับโซฟาเมื่อแล้วครับพี่น้องโซฟาไม้มงคลนะครับตอนนี้เวลานี้พี่น้องเดินตรงเข้ามาครับเซียมซีนะครับพี่น้องนะครับมีความสุขไปด้วยกันนะครับอ่าหลายๆคนนะครับเบิ่งเอาเด้อนะครับยี่สิบบาทตรงนี้นะครับยี่สิบบาทอ่ะพี่น้องเดินตรงเข้ามาเลยครับยี่สิบบาทนะครับเรามามอบความสุขแบ่งปันความสุขกับพี่น้องนะครับหลายคู่หลายคนมาหอดมาถึงแล้วนะครับยี่สิบบาทครับจับไปแล้วรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่มาเอารางวัลใหญ่ครับไปครับพี่น้องนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่โอ้โหพี่น้องรับยี่สิบบาทเด้อนะครับมาหักแท่งแบ่งปันพี่น้องนะครับแบ่งปันต่อยอดกองบุญของเรานะครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อดีมื้อกุศลครับพี่น้องนะครับบุญพระเวสสันดรบุญมหาชาติบุญประจำปีรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับท่านโอ้โห
โอ้ยรางวัลบักหลาย โอ้พี่ใช่ทำรางวัลใหญ่ ยี่สิบบาทเท่านั้น ยี่สิบบาท
พี่น้องรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วโอ้โห เออรางวัลใหญ่ครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งเอานะครับเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องสูบน้ำครับพี่น้องลงสีครับพี่พี่น้องลงสีมือถือนะครับเอาไปตากปลานะครับอ่ะขั้นฟัดเข่าก็ได้ก็ไปตากปลาพี่น้องตากปลาก็ได้เอาเครื่องสูบน้ำไปแล้วครับผมนะครับโอ้โห
พูดนะ
พี่น้องนะครับมีความสุขเลยนะครับวันนี้เดินตรงเข้ามาครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเกลี้ยงตัดพี่น้องเบิร์ดแอร์แซดพี่น้องบอต่ำกว่าสี่แสนบาทของรางวัลอยู่นี่เอาเมื่อครับพี่น้องให้พี่น้องเอาเมื่อเอาไปครับเอาไปนะครับตอนนี้นะครับมือแรกนะครับเปิ้งสาวหน่อยมาเนี่ยโอ้ยออดซอนนำโบราณวงใหญ่เหลื่อมยาบยาบผู้มาเบิงกับมิตรผู้งามพี่น้องนะครับอ่ะฮักแท่งแบ่งปันพี่น้องเข้ามาเลยครับตรงเข้ามาครับตรงนี้ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเท่านั้น
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับกระเป๋า
ไอ้ พอพอจับพอจับใบหนึ่ง
กระเป๋านำโชคครับโอ้โห พี่น้องได้กระเป๋ายี่สิบบาทกระเป๋ามือถือครับโอ้โหกระเป๋ามือถือครับนี่อย่างงามครับโอ้โหสวยงามมากครับยี่สิบบาทเทียบเบิดมือกับอะไรได้ครับนั่นนะครับกระเป๋าเนี่ยอาดนะครับผู้หมานกับหมานพี่น้องนะครับมาเอารางวัลเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอารางวัลกลับขึ้นเมื่อครับตอนนี้นะครับร้านเซ็กซี่พี่น้องก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับมือแรกนะครับเบิ่งมาลำวงใหญ่น้ำกันสาวน้อยเพิ่นเออเพิ่นมาถ่ายยูทูบนะครับพี่น้องเออเพิ่นมาเบิ่งโอ้ยตอนนี้พี่น้องนะครับเซ็กซี่วัดเมืองเดชของเรานะครับตอนนี้พี่น้องมาเอารางวัลมากมายอ่ะกลับขึ้นเมื่อนะครับมีความสุขครับพี่น้องอ่ะเห็นพี่เห็นน้องมาต่อยอดการทำบุญเด้อ
เดี๋ยว เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับอยู่นี่ฟังไว้สำนีก่อนเบิ่งรางวัลใหญ่ว่าสิได้อีหยังครับ
มีความสุขไปด้วยกันครับ บัตรเขามาก
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ